สวัสดีทุกท่าน มา เดี๋ยวเราก็จะขนเอาไม้ฝาขึ้นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไม้ฝาที่ผู้ใหญ่ใจดีนะ ซื้อมารอบแรกนะ ส่งมานะ ทั้งหมด สี่มัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะ หกมัด หกมัด ผมหยิบไปใช้แล้วหนึ่งแผ่นเนาะท่าน วันนั้นที่มันขาดไปเนาะ ผมก็เอาไปใช้ แกะเอาไปใช้แล้วหนึ่งแผ่นนะฮะ วันนี้เราจะเอาไปสามมัดพอนะทุกท่าน เพราะว่าอยู่ตรงโน้นมีอยู่สี่มัดนะฮะ มีอยู่สามมัดกับอีกสี่แผ่นนะฮะ สามมัดกับอีกสี่แผ่น ผมก็เลยนะ ไม่เอาไปหมด ดูแล้วเหมือนมันจะเหลือนะ เดี๋ยวขนกลับมาเยอะนะ ถ้ามันขาดนะ เราค่อยกลับมาเอาแล้วกันนะครับ แต่นะทุกท่าน ผมจะเอาแผ่นเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะ เพราะว่าเรามีตรงที่จะใส่ก็คือตรงด้านหน้าเนาะ ต้องใช้เป็นแผ่นเล็กนะทุกท่าน เราจะได้ไม่ต้องตัดนะ นะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ฝาขึ้นรถนะทุกท่าน นี่ไม้ฝาที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อรอบแรกนะ ส่งมานะท่าน มัดไว้ก่อน เดี๋ยวมันล้ม กลัวมันไม่พอยังเลย เอาไปอีกสักตับหนึ่งเนาะ เหลือๆ ไว้อยู่ตรงนี้สองตับเนาะ ถ้ามันเหลือก็คือ เดี๋ยวค่อยนึกก่อน ตอนนี้หนึ่งแผง ไอ้ข้างในเมื่อวานเราแกะใช้แค่แผ่นเดียวเนาะ สี่
แต่อ้วนแล้วว่าพอ
แล้วว่าพอบ่
เพราะว่ามันก็เหลือแต่เศษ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  แล้วมันก็มีเศษอยู่นะตรงโน้นน่ะ
พอก็พอ ถ้างั้นเดี๋ยวเอาเศษตัวนี้ไปด้วยเสริม เดี๋ยวเราจะมัดดีๆ หน่อย สายรัดนี่ผมทำเอานะทุกท่าน เอาแบบสายยางทำเอา เพราะว่ามันซื้อมาแล้วมันขาดบ่อย ทำเอาเลย จะได้ไม่ต้องขาด โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเอาเศษไม้ฝาตรงโน้นนะท่าน ไม้ฝาเศษเล็กๆน้อยๆ เราต้องใช้ตรงบริเวณหน้าต่างทั้งสองด้านนะฮะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านข้างบานสไลด์นะท่าน เราต้องใช้นะ เราจะได้ไม่ต้องตัดแผ่นยาว นี่มีเอาปูนะ เอาปูนะไปฝากนะ ไปฝากญาติพี่น้อง เอ้ย เอาหมวกมาด้วย ไม่มีหมวก มาแล้วกะ เศษไม้ฝาที่ผมเก็บกลับมาจากหน้างานต่างๆ นี่นะทุกท่าน ไม้ฝามันโดนแดดโดนฝนได้นะ ยิ่งโดนแดด ยิ่งโดนฝนมันยิ่งใสนะทุกท่าน มันยิ่งขาวนะ อันนี้เราใช้งานได้ เราเก็บเอายาวๆ ไปนะครับ นี่แหละคือประโยชน์ของไม้ฝาที่เราเก็บกลับมาเศษต่างๆ เราก็เอาไว้ใช้งานต่อไปได้นะ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะทุกท่าน เก็บ มาเร็วๆ หมา ที่นอนหมานั่นน่ะ ทำให้หมามันอยู่ ใส่ไว้ในรถ ใส่ไว้ในรถ ลองมาดูนี่ หนู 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปดู ดู เมื่อกี้นี่พ่อเห็น เฮ้ย หนู ไปดู ดู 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 เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย หลอกหมาก่อน เฮ้ย เจอไหม เจอหนูไหม เจอหนูไหม เจอเปล่า อ่ะ ทุกท่านเอาไปเท่านี้ ไม้ฝาสีธรรมชาติเนี่ยดีอย่างหนึ่ง เวลาเราขัดหรืออะไรต่างๆเนี่ย สีมันไม่ลอก โดนฝนโดนอะไรมันจะขาวไปเรื่อยๆ นะ เพราะเนื้อของมันเป็นเนื้อสีขาวนะ มันก็เลยยิ่งโดนน้ำมันก็ยิ่งขาว มาเร็วๆ ขึ้นรถ จะไปหรือเปล่า
อ้าว ลืมเลย
เจ้าน่ะจะจำอะไรได้ สมองแค่นั้น <sighs> สมองเท่าหางอึ่ง
เมื่อไหร่จะล้างรถค่อยเนี่ย ทำไมขี่แล้วทำไมมันดำแบบนั้นอ่ะ
เมื่อเช้าตีลังกาลงห้วย
ไปรักของคนอื่นเขา
ตีลังกาลงห้วยรอบหนึ่งเมื่อเช้า มันก็เลยเป็นสภาพนั้น ล้างมือก่อน ไปทุกท่าน นี่การขนไม้ฝาต้องขนท่านี้เท่านั้นนะทุกท่าน นะ ถ้าขนท่านอนลงเนี่ยหักนะ เวลาตกหลุม ยกเว้นรถกระบะ หรือว่ารถที่มันพอดีกับไม้ฝาเนี่ย ก็ขนแบบท่าไหนก็ได้หมด แต่รถของเรามันไม่ได้เสมอ มันไม่ใช่ 3 เมตร หลง อยู่บ้านนะกะกะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป หมาน่ะ อยู่บ้าน นี่เอาเศษไม้ฝาไปด้วยนะพี่น้องเอ้ย เอาไปใช้งานนะครับ เก็บไว้อยู่บ้านผมก็ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยววัวควายเหยียบมันจะแตกหมดนะครับ รถคันนี้ใช้งานคุ้มนะพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าจะขนอิฐหินปูนทราย แผ่นหลังคา นะ นั่งโรงนั่งร้าน ลังของใหญ่ๆ ได้หมด ทำได้มากกว่ารถกระบะ รถกระบะยังขนเหล็กขนอะไรยังลำบากเลย รถคันนี้ไปแบบชิวๆ เลย ขนเหล็ก 10-20 เส้น แบบชิวๆ นะ ฝากไว้ที่นี้ครับผม เดินทางก่อน สวัสดีครับ